สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับการเรียนคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณเศษส่วนนะคะ
เด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณเศษส่วนนะคะเราไปติดตามโจทย์ปัญหาข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะมีนักเรียนสี่สิบคนเป็นนักเรียนหญิงนะคะเศษสามส่วนห้าของนักเรียนทั้งหมด มีนักเรียนหญิงกี่คน วิธีแรกนะคะครูดีจะใช้บาร์โมเดลนะคะในการช่วยหาคำตอบค่ะ มีนักเรียนนะคะสี่สิบคนครูดีก็ให้แท่งสี่เหลี่ยมนี้นะคะแทนนักเรียนสี่สิบคนค่ะ เป็นนักเรียนหญิงนะคะเศษสามส่วนห้าของนักเรียนทั้งหมดนะคะโจทย์ถามว่ามีนักเรียนหญิงกี่คน เด็กๆคะเด็กๆทราบไหมคะว่านักเรียนสี่สิบคนนี้ค่ะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ ถูกต้องค่ะแบ่งเป็นห้าส่วนนะคะเท่าๆกันนะคะเพราะฉะนั้น แท่งนี้นะคะครูดีก็ให้ห้าส่วนนี้นะคะเท่ากับสี่สิบคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องหาก่อนว่าหนึ่งส่วนนะคะแต่ละส่วนนี้นะคะเท่ากับนักเรียนกี่คน สี่สิบคนเท่ากับห้าส่วน ส่วนเดียวค่ะจะเท่ากับนักเรียนกี่คนต้องใช้วิธีอะไรคะ ถูกต้องค่ะใช้วิธีหารนะคะ นักเรียนหนึ่งส่วนนะคะก็นำสี่สิบหารห้าค่ะสี่สิบหารห้าได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะได้เท่ากับแปดนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะเราก็จะได้หนึ่งส่วนนะคะเท่ากับนักเรียนแปดคนค่ะ โจทย์ถามว่ามีนักเรียนหญิงกี่คนนะคะนักเรียนหญิงมีทั้งหมดสามส่วนค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นนักเรียนหญิงนะคะเพราะฉะนั้นเราจะหานักเรียนหญิงนะคะหนึ่งส่วนนะคะเท่ากับแปดคนค่ะมีนักเรียนหญิงสามส่วนค่ะใช้วิธีอะไรคะ ถูกต้องค่ะนะคะนักเรียนหญิงสามส่วนนะคะเราก็นำมาคูณค่ะก็จะเป็นสามคูณแปดนะคะสามคูณแปดเท่ากับ ยี่สิบสี่นั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็นนักเรียนหญิงนะคะยี่สิบสี่คนค่ะมาดูอีกหนึ่งวิธีนะคะมีนักเรียนนะคะสี่สิบคนนะคะ เป็นนักเรียนหญิงนะคะเศษสามส่วนห้าของนักเรียนทั้งหมดนะคะเศษสามส่วนห้าของนักเรียนทั้งหมดก็คือเศษสามส่วนห้าของสี่สิบค่ะคำว่าของทางคณิตศาสตร์หมายถึงวิธีอะไรคะ ถูกต้องค่ะหมายถึงวิธีคูณนะคะเพราะฉะนั้นเราจะหานักเรียนหญิงนะคะเราก็นำสี่สิบคูณเศษสามส่วนห้านั่นเองนะคะ เป็นนักเรียนหญิงนะคะ นำสี่สิบคูณเศษสามส่วนห้าค่ะนะคะจากนั้นนะคะเรามาคำนวณกันเลยค่ะ ครูดีจะใช้วิธีการตัดทอนนะคะเด็กๆจำนวนที่หารทั้งสี่สิบและห้าลงตัวคือเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะคือเลขห้านะคะเพราะฉะนั้นเราก็นำห้ามาหารนะคะ ห้าหารห้าได้กี่ครั้งคะ หนึ่งครั้งนะคะห้าหารสี่สิบได้กี่ครั้งคะ ถูกต้องค่ะ ได้แปดครั้งนะคะ เด็กๆอย่าลืมขีดทิ้งแล้วก็เขียนตัวเลขไว้ด้วยนะคะ จากนั้นนะคะนำตัวเศษมาคูณกันค่ะแปดคูณสามเท่ากับ ยี่สิบสี่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตอบเท่ากับ ยี่สิบสี่ คนนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าทั้งวิธีแรกแล้วก็วิธีที่สองนะคะ ก็จะได้คำตอบเหมือนกันค่ะ ตอบค่ะ มีนักเรียนหญิง ยี่สิบสี่ คนนะคะ ไปดูข้อที่สองค่ะ แดงมีเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ขาวมีเงินเศษสี่ส่วนเจ็ดของแดง ขาวมีเงินกี่บาท วิธีแรกนะคะ ครูดีจะใช้บาร์โมเดลนะคะ ในการช่วยหาคำตอบนะคะ แดงมีเงินนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ขาวมีเงินเศษสี่ส่วนเจ็ดของแดงนะคะ โจทย์ถามว่าขาวมีเงินกี่บาท เด็กๆคะ เงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ เก่งมากค่ะ ถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนนะคะ เท่าเท่ากันนะคะ เราจะต้องหาให้ได้ก่อนนะคะว่าแต่ละส่วนนี้ค่ะ เท่ากับกี่บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเจ็ดส่วนนะคะ เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถ้าเราจะหาแค่ส่วนเดียวนะคะ จะเท่ากับกี่บาท ต้องใช้วิธีอะไรคะ เยี่ยมมากค่ะ ใช้วิธีหารนะคะ เงินหนึ่งส่วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหารเจ็ดนั่นเองนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหารเจ็ดได้เท่ากับ ถูกต้องค่ะ ยี่สิบห้า บาทนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เงินหนึ่งส่วนนะคะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า บาทค่ะ โจทย์ถามว่าขาวมีเงินกี่บาทนะคะ ขาวมีเงินสี่ส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งเท่ากับ ยี่สิบห้า บาทค่ะ สี่ส่วนจะเท่ากับกี่บาท ใช้วิธีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ใช้วิธีคูณนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นสี่คูณยี่สิบห้านะคะ สี่คูณยี่สิบห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เท่ากับหนึ่งร้อยบาทนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นขาวนะคะ มีเงินสี่ส่วนนะคะ ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยบาทค่ะ ไปดูวิธีที่สองค่ะ แดงมีเงินนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ ขาวมีเงินเศษสี่ส่วนเจ็ดของแดง โจทย์ถามว่าขาวมีเงินกี่บาทนะคะ ขาวมีเงินเศษสี่ส่วนเจ็ดของแดงก็คือเศษสี่ส่วนเจ็ดของหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คำว่าของทางคณิตศาสตร์หมายถึงวิธีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ หมายถึงวิธีคูณนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหาเงินของขาวก็ต้องเอามาคูณกันนะคะ ขาวมีเงินนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคูณสี่นะคะ ส่วนเจ็ดค่ะ ครูดีจะใช้วิธีการตัดทอนนะคะ โดยการนำเลขมาหารค่ะ จำนวนที่หารทั้งเจ็ดและหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าลงตัวนะคะ คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ คือเลขเจ็ดค่ะ เจ็ดหารเจ็ดได้เท่ากับหนึ่งครั้งนะคะ เจ็ดหารหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าได้กี่ครั้งเอ่ย ถูกต้องนะคะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ครั้งค่ะจากนั้นนำยี่สิบห้าค่ะคูณสี่ค่ะ ยี่สิบห้าคูณสี่ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะคะตอบค่ะขาวมีเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะเด็กๆจะเห็นว่าทั้งสองวิธีนะคะก็จะได้คำตอบเท่ากันค่ะข้อที่สามคุณครูมีดินสอเจ็ดสิบสองแท่ง แจกนักเรียนไปเศษหนึ่งส่วนสี่ของที่มีอยู่ คุณครูเหลือดินสอกี่แท่ง เรามาดูวิธีแรกกันนะคะ คุณครูนะคะมีดินสอค่ะเจ็ดสิบสองแท่ง อ่าแท่งนี้นะคะแทนดินสอเจ็ดสิบสองแท่งค่ะ ดินสอเจ็ดสิบสองแท่งถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะเก่งมากค่ะถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะเท่าเท่ากันค่ะสี่ส่วนนี้นะคะเท่ากับเจ็ดสิบสองแท่งค่ะ เราจะต้องหาก่อนนะคะว่าส่วนเดียวนะคะเท่ากับกี่แท่งค่ะ สี่ส่วนเท่ากับเจ็ดสิบสองเพราะฉะนั้นเราจะหาส่วนเดียวค่ะจะเท่ากับกี่แท่งต้องใช้วิธีอะไรคะ ถูกต้องค่ะใช้วิธีหารนะคะ ดินสอหนึ่งส่วนนะคะก็เท่ากับเจ็ดสิบสองหารสี่ค่ะ เจ็ดสิบสองหารสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องค่ะได้เท่ากับสิบแปดแท่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะดินสอแต่ละส่วนนะคะก็จะมีค่าเท่ากับสิบแปดนะคะ แจกนักเรียนไปค่ะหนึ่งส่วนสี่ค่ะก็คือแจกไปหนึ่งส่วนนะคะ เหลือดินสอกี่แท่งโจทย์ถามหาดินสอที่เหลือนะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นสีฟ้านี่ค่ะคือส่วนที่เหลือค่ะ แสดงว่าเหลือดินสออยู่กี่ส่วนคะ ถูกต้องค่ะเหลือดินสอนะคะสามส่วนค่ะแต่ละส่วนมีค่าเท่ากับสิบแปดเพราะฉะนั้นจะหาดินสอที่เหลือนะคะต้องใช้วิธีอะไรคะ เก่งมากค่ะใช้วิธีคูณนะคะ ดินสอนะคะสามส่วนก็จะเท่ากับ สามคูณสิบแปดนะคะสามคูณสิบแปดได้เท่ากับ ห้าสิบสี่แท่งนั่นเองนะคะ ไปดูวิธีต่อไปค่ะวิธีที่สองนะคะคุณครูนะคะมีดินสอเจ็ดสิบสองแท่งค่ะ แจกนักเรียนไปเศษหนึ่งส่วนสี่ของที่มีอยู่นะคะแสดงว่าดินสอเจ็ดสิบสองแท่งนี้นะคะถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าเท่ากันคะ ถูกต้องนะคะถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าเท่ากันนะคะ นี่คือดินสอทั้งหมดนะคะเจ็ดสิบสองแท่งแบ่งออกเป็นสี่ส่วนค่ะนะคะ แจกนักเรียนไปนะคะหนึ่งส่วนค่ะตรงนี้ค่ะคือส่วนที่เหลือ อ่าเหลืออยู่ เศษสามส่วนสี่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาหาดินสอส่วนที่เหลือกันนะคะ คุณครูเหลือดินสอนะคะเศษสามส่วนสี่นะคะของที่มีอยู่ค่ะ คำว่าของทางคณิตศาสตร์หมายถึงวิธีอะไรคะ เก่งมากค่ะ หมายถึงการคูณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ นำเจ็ดสิบสองคูณเศษสามส่วนสี่ค่ะ ครูเหลือดินสอนะคะ ก็จะเป็นเจ็ดสิบสองคูณเศษสามส่วนสี่ค่ะ ครูดีจะใช้วิธีตัดทอนนะคะนำสี่มาหารค่ะสี่หารสี่ได้กี่ครั้งคะ หนึ่งครั้งนะคะสี่หารเจ็ดสิบสองได้กี่ครั้งคะ สิบแปดครั้งนั่นเองนะคะสิบแปดคูณสามได้เท่ากับ ถูกต้องค่ะห้าสิบสี่แท่งค่ะ เพราะฉะนั้นตอบ คุณครูเหลือดินสอห้าสิบสี่แท่งนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองนะคะคำตอบก็ได้เหมือนกันนะคะ ค่ะนักเรียนคะสำหรับการเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วนนะคะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ในคาบต่อไปค่ะ วันนี้นะคะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสาม แปดสิบสี่ นะคะ สวัสดีค่ะ